นะ เด็ดดีครับ นั่งมาผมอีกนะไม่เห็นนะ เอาอะไรมาครับเนี่ย นี่อะไรครับเนี่ย โจใหม่แตกครับโจใหม่แตก ไม่ค่อยได้ปลาเลยอะ ลูกปลาครับ ลูกปลาซิวอะ ลูกปลาแล้วครับ สุดยอดโจใหม่แตกจริง
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ นานาทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับผม นี่อยู่ผมเช่นเคยนะครับ เกตซ่าพาตะลุยนะครับผม นี่ครับผมก็มาหยุดครับเพิ่งออกจากบ้านมาขับรถเดี๋ยวไปรับนายัน เดี๋ยวนี้ผมจะ ยังไม่พาเข้าใหม่นะทุกคน ผมจะพาไปบ้านช่างก๊อตก่อน ไปรับคู่กายลำใหม่ของผมกัน เป็นศูนย์ครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า จะงามขนาดไหน เดี๋ยวไป เจอทีที่บ้านช่างก๊อตเลยครับ เดี๋ยวไปดู หรือว่าจะแนะนำอะไรเดี๋ยวไปคุยที่บ้านช่างก๊อตเลย นะครับทุกคนเราก็มาถึงบ้านช่างก๊อตแล้ว ไปดูกัน ลำใหม่สวยๆขนาดไหน มาในอย่างครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ไป ครับผมไปมาถึงแล้วนะครับผม
มาอย่างนั้นนะบุกกันแล้วนะ
มาช่างก๊อต บุกยันลังครับผม ดู ลำใหม่ อ๋อ อย่าถือกล้องนะยานะ
นะครับ
ชมหน่อยชมความงามหน่อย เจี๊ยบ ไม่อยากเท่าไหร่นะยัน
โอเค
โอเคครับผม ลองไหมลองถึงไหม
ลองถือดูดิ โอ้ยสบายพี่อย่างงี้
โอเคไหม
พอๆกับไอเนี่ย กำคอผมอะ ไว้มือสอดมือสอด
สวยจัดครับทุกคน
นี่ปีก ชอบปีก ปีกหล่อ
ฮะ ที่ลูกช่างเขากำลังนั่งนอนคนเล็กเราก็ไม่อยากเสียงดังมากนะครับ โอเคเดี๋ยวไปตัดติดตามกันต่อครับผม นี่ท้ายพยุงอะไรรางชิงชัน
ใช่
ฝั่งรางทองเหลืองนะครับใช้กันไหนใช้60ป่ะ
ครับผม
ใช้60ปีก50นะครับทิ้งปลายเท่าไหร่ช่าง
ทิ้งปลาย40
ทิ้งปลาย40ครับผม
40 45 40ประมาณ40
สวยงามสวยงาม สนใจถ้าใครสนใจทักมาหาได้นะครับช่างก๊อตเสนานะครับผม เดี๋ยวเราครับอุปกรณ์เดี๋ยวเรามารับปืนศูนย์นะครับผม ใครสนใจหรือนะท่านใดที่สนใจนะครับอยากสั่งปืนหรือหันมาเล่นปืนยิงปลานะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์โทรไว้แล้วก็ หน้า Facebook นะครับของช่างก๊อตเสนาครับ สนใจทักเข้ามาคุยกับช่างเราได้นะครับต้องการแบบไหนสั่งได้ไม้อะไร ไปยัง ลอยแล้วลอยแล้ว
เกตยิงบัวลอยอยู่ไหม
ฮะ
เกตยิงบัวลอยได้ไหม
ลองก่อน โอ้ย ไม่โดน
โดน
ฮะ โดนป่ะ
หลุดภาพ
ไม่โดน ลอยนี่กันนี่ โดนแล้วครับหรือเปิดกล้อง ใจร้อนไปหน่อย
ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้น เฮ้ยหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว อะไรวะ ฮะ อาจารย์ลอยแล้วปนิน
ตาย
โดนปะ
โดนนะ ตายเลย
ไม่สายวิ่งอ่ะ
ตายพี่ม้วนลงไปเลย
ฮะ
ม้วนลงไปแต่ว่ามันมีตัวนึงวิ่งออก
ใช่มี ยิงจนน้ำขุ่นเลยยังไม่ได้ปลาสักตัว ฮะ โดนป่ะ
ไม่โดนพี่ ลงว่า
ไปไหนแล้ว
เอาโดนว่ะ
โดนป่ะ
โดนนี่
หมาทีแต้มแรก ก็อะไรเนี่ย อันนี้นะ โลกว่าแล้วตัวนั้นอะ ตัวฝ่าไหม ซ้ำปลาให้นะยังนะ
เห็นไหมพี่
กระสง
ก็ส่งไม่ใช่ เดี๋ยวเรานิ่งก่อนพี่ เดี๋ยวข้า เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวนะ เอา
เอาเฮียติดเซฟ <laughs> โอ้ยตลกใหญ่
เรียบร้อย โดนไหม
น่าจะโดนนะ
โดนปืนใหม่ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ
โอ้สวย โดน กระสุนนี่
ส่งโอ้หน่อยเดียวเองนะของนายยันอ๋อเข้าโค้ดเข้ากระดูก นี่ครับผมตามปลานายัน
เกือบหลุดเลย
ฮะติดตามต่อ ครับผม เปิดหมายก่อนนี่เราก็เปิดหมายไปนู่นแล้ว เห็นปะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามรับชมกันว่าจะเจอตัวหรือเปล่า นี้กลับมาครับคือศูนย์ยังไม่ทำงานเลยครับเดี๋ยวเลยทกผักไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ทีมงานมาครับคลิปนี้ก็จะต่อกันแบบยาวๆกันเลยนะครับผม2 วันเลย ตามรับชมแบบยาวๆครับผม นี่ครับ นี่ก็ อยู่3 คนครับโจ้นายานครับผมโจ้มือดึงกัน
เหมือนเดิม โอ้ย ขาอ่อน
ครับผม
ลองเหยียบไปนี่ไหมก็
เราดูผลงานครับพรุ่งนี้ครับ ว่าจะ ได้กี่แต้มครับผม ไปครับ มาครับผม ต่อเนื่องเมื่อวานนะครับที่เมื่อวานไปรับปืนศูนย์มาแล้วมาลองยิงสัก3 ทีครับยิงไม่ถูกตั้งศูนย์ใหม่ครับวางไม่เข้ามือครับผม เราก็เลยถก ลอกผักไว้นะครับเพื่อวันมาซ้ำวันนี้นะครับผม นี่ก็มาทีมงานมาอีก2 คนนะครับ นี่มีนะเพื่อนกันนะเต่าเพิ่มครับผม เป็น นี่อยู่กัน5 คนนะครับผม นี่ครับโจ้
ครับ
ใหม่แตกครับ
โอ้โหแว่นเหลือข้างเดียว
นี่ครับ ลมแรงจัด ลมแรงมากครับทุกคน ดูว่าจะเจอตัวหรือเปล่าดีมากินโจได้ไปแต้มแล้ว ไปทางบางไทรอ่ะ ไกลอยู่ นี่ครับแต้มแรก ต้องลองเข้าไปดู รอชมงานครับว่าจะเจอหรือเปล่าแต่ลมแรงจัดครับน้ำมันมองไม่ค่อยเห็นนะเป็นฝ้า ไปฮะตามรับชมว่าจะมีตัวหรือเปล่าโจ้หน่อย ตัวนี้ครับ โอ้ยสุดยอด แจ๋วแจ๋ว
นี่ครับมือสังหารครับวันนี้ มือห่างครับวันนี้ใกล้เกิน ไม่หรอกฮะ นี่ครับ
พักกินข้าวครับผม อ๋อเมนูดิดคืออะไรตาโจ้
โดตาบอดครับ
ได้
จะดูตาใส
คุณ
โดตาบอดครับ
โอ้มีแต่คนบูลลี่เลย
มีคนดูนี่นะโจ้
มีคนบูลลี่จริง
นะฮะ
มันถึงมันโผล่มาขึ้นมาหาตาเอาฟ้าไปเดี๋ยวมองอะไรไม่เห็นเลย
ตายจริง
เดี๋ยวให้เจ้าที่ทางมากินหน่อย
เออใช่
นี่ต้องใส่เก็บ
ของผมนะ
กินข้าวครับผม
เรา ดูเผาเคยแล้ว ได้ไหมพอได้ไหม
ลงข้าวของใครกิน
เพื่อนหมานผมเนี่ย นี่นะเต๋าซ้อน หวานไหมนะ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบจริงๆเลย
ตักปลาไปช่วยหน่อยพี่ปลาไปช่วยหน่อยพี่
มา
สุดปะ
เป็นไงนะ
พอไหมข้าวเหนียวคนสองห่อ
พอ อยากไปหน่อยปลาเนี่ย ปลาไปหน่อยไหม
ไม่น้อยแล้วไม่ทันแล้วเว้ย มันยังไม่สุกเท่าไหร่
เนี่ย
ป้า ปลาขี้ริ้ว
ตับเลย
แดงอยู่เลย
ขอตัวกินก่อนครับทุกคน
ถูกกันมั้งนะ
เดี๋ยวถ้าเรากินเสร็จเดี๋ยวถ้ามี ออกปลาแต่ถ้ามีปลาลอยอีกเดี๋ยวจะยิงเดี๋ยวได้ช็อตดีๆให้ดูนะครับผมไปก่อนครับกินขอตัวกินก่อน ครับผม พอดีเรา กินข้าวพักกลางวันเสร็จครับ น้ำดำมันไหลมาครับหมายมันก็ ยิงไม่ได้นะครับผมมันมองไม่เห็นแล้วน้ำขุ่น น้ำมันดำมากเลยเราก็เปลี่ยนหมายกัน ไปดูอีกบ่อนะครับผมไปติดตามรับชมว่าจะเจอตัวหรือเปล่า ยังไม่ได้เปิดตาปืนสูตรเลยครับผม มาวันนี้ก็ไม่ได้ยิงเลยเมื่อวานอุตส่าห์ตกผักไว้ ไปครับติดตามรับชมกันต่อครับผม ไปเราก็ขับรถไปที่หมายครับผม อายันกับน้าโจ้แล้วก็น้าเผือกน้าเต่าไปนู่นแล้วครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายแล้วครับผมไป ครับ
นี่ชุดใหม่วะเนี่ย
มาถึงหมายแล้ว
นี่ชุดเดิม
มาติดตามรับชมผลงานครับว่าจะเจอตัวหรือเปล่า มีความหวังของหมู่บ้านเราหนึ่งคน
มนุษย์กบครับ
ดีครับ
มนุษย์กบ
เปลี่ยนเป็นมนุษย์กบอะมนุษย์กบ
อยู่วงไม่เจอครับ เราต้องลงไปหา
บอกมาเจอต้องลงไปแล้วได้นะครับจะดูว่าบอกไหนจะทำงานมาครับวันนี้ หรือจะเป็นคนนู้น
ฮัลโหล
อีลิง โชว์ดิชูนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อย
ไหนตกต้นไม้โชว์ดิ
เฮ้ยแล้วเขาก็ดำเยอะเลย
ดำนะ เดือนหนึ่งดำที่จะมีตัวหรือเปล่า
ได้วะ
ไปครับผมติดตามรับชมผลงานกัน ไป มาเล่นเก่งเว้ยคนนี้เว้ย ไหน ว้าว
บอกแล้ววันนี้ไม่ค่อยได้ปลาเลย ได้ป่ะนะ
ได้ปะนะ เอานี่มากลับบ้าน ได้ป่ะมาเร็ว เดินมาดิ โอ้
โจมาแล้วนุ่นบอก
แล้วโจ้เอาอะไรมาวะเนี่ย
แล้วโจ้ไปกลับบ้านแล้วโจ้ ได้ปลาเปล่าเนี่ย
โอ้ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่นะครับ
ยอด โจ้ไปเอาอะไรมาครับเนี่ย
โอ้โห
นี่เลยครับเนี่ย โจหมายแตกครับโจหมายแตก
ไม่ค่อยได้ปลาเลยไง
ลูกปลาครับ
ลูกปลาซิวอะ
ลูกปลาแล้วครับ สุดยอดโจหมายแตกจริงเดี๋ยวเปิดขอดูหน้าหน่อย
ลูกปลา
อ๋อ สุดยอด
ไม่ค่อยได้ปลาเลย
ไม่ค่อยได้ปลาเลย วันนี้ไม่ทำงานเลยครับปืนศูนย์ ยังไม่ทำงานเหมือนเดิม
เจ็บเพื่อนนะ
ปลาอะไร
ครับผม
เฮ้ยของจริงว่ะ ไม่ใช่ของเล่น โจหมายแตกแม่นจัดอ่ะ คนนี้อะไรไม่รู้
ขาอ่อนเลย
อะไรแห่ทอง ปลาแห่ทอง แม่นปะล่ะแม่นจัด โอ้ย
ฮะ ไม่เกลียดติดอะไรเนี่ยติด
ติดเชือก
ตรงไหน มันติดตรงไหนนะเกดเชือกผมไม่ดีนะระวังระวังด้วย อ๋อลูกดอกติดลูกดอกอยู่นี่ เดี๋ยว มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ ยัน มาเป็นตัวแบบนี้นะ
ปลาตัวไงนะ
พยานปลาเป็นตัวแบบนี้นะ
ไหนดูดิไหนดูดิ สุดยอดครับ คนหาอะไรแม่งนี่ครับผม
ทำได้มันก็ได้
นี่ ลงแม่น้ำครับผม ทำกับแก้มกันวันนี้ นี่ครับ ไม่ได้เห็นช็อต อ๋อนี่ครับปลาที่ได้มาเมื่อกี้ครับ
ลองหน่อย
ต้มยำ
ลองเวลานั่น ขอบคุณครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนั่นแหละคอยดูคลิป
ใช่ครับนะมีแล้วนะหลายท่านทักมาว่าคอมเมนต์ว่า ให้รีวิวปืนให้หน่อยมาดูครับวันนี้ เอาของผมก่อนแล้วกันนี่ มองเห็นไหมเนี่ย นี่เป็นกระบอกแรกเลยครับผมไม้สักทั้งลำ มองเห็นเปล่าตอนนี้ก็มืดแล้ว
ต่อสดดิ ลองท้องสด
สดเลยเหรอสดอะไร
อันนี้ไม่มีช้อนอะไรกินนะช้อนผมนี่ มีคนให้
อันนี้ก็เป็นลำที่สองนะครับผม เป็นมือสอด
เอาขวดต้อง เขายืมไปแล้ว
ฮะ
ไม่ยืมไปแล้ว
นี่ครับผม
ไอ้โย่พวกยิงแม่งมาเลือดจะพุ่งลงหลังเขาเด็ก
มือสอด
พวกไหน
ลำที่สามนะครับผม
จำพอต้องเลี้ยงไว้ไอ้ตัวเล็กอะ
ของผมไม่ต้องไปโชว์นะ
นี่เป็นยกยิงนะครับผม
ผมไม่ค่ายเปิดผมไม่ค่อยค่ายเลย ยืนได้ ย้ายพังเลย
ลาย โทรศัพท์มาเก็บอ่ะ
ไม่ก็พา เมีย
ครับผมอยู่นี่
เป็นเรื่องเลย
อันนี้เป็นลำที่สี่นะครับผม
สร้างอะไรไม่ได้
ของแม่ ไม้ก็พีคของไฟทั้งลำ
พาแต่ต้องหลับต้องเลี้ยงทำไงกัน
พีคของไฟทั้งลำนะครับผม
ปกติซองมีหนึ่งซอง
ลำนี้ยังใช้อยู่ ลำนี้จะหมานหน่อยนะครับผมนี่ หมานหน่อยลำนี้จะหมานหน่อย นี่ก็เป็นลำล่าสุดนะครับผม กำคอเป็นปืนสูตรนะครับ ท้าย
นี่ต้องแวะมานู้น
ไม้ท้ายไม้สาทรนะครับรางกระพี้กับไฟ
แค่นี้เนี่ยเลยห่อหนังเลย เดี๋ยววันนั้นเลย ที่นาช่วยผมไปใหม่ดิ ที่นาบิว วิววิว
ครับผม นี่เป็นลำใหม่ล่าสุดเป็นลำที่5นะครับผม พวกฟันของเยอะ โชว์ปืนหน่อย มองเห็นหรือเปล่า อ๋อ
โชว์รองเท้าแก้วนะยิงกายโดยว่ายิง
เท้าแก้ว <laughs> รองเท้าแก้ว นี่เหรอรองเท้าแก้วของน้าเต่านะครับผมนี่
ยิงไอ้กายโดยว่ายิงโคตรโดนปลาตะเพียน
ยิงโคตรโดนปลาตะเพียน <laughs> ยิงเลยนะประกายโดนไหว
ข้าวสวยจัด
โอ้ยสุดยอด นี่ครับผม ทีมงานนี่ได้มาได้ปลามาก็ นิดหน่อยครับสังสรรค์นิดหน่อย ต้มยำ ดูนะโจ้ปืนแตกคนอะไรแม่นทิพหาย
แน่นอน
แน่นอนจริงคนนี้ อันนี้ เป็นปลาดำยิงนะครับของน้าเต่านะครับเนี่ย
เดี๋ยว ไปนะคุยตอนนี้ เดี๋ยวเราสว่างยังมีคลิป
โอ้โห หนักจัดหนักโต้นะครับไม่หนักปลา
เดี๋ยวลังจะที่น้องลงกันให้ดู
โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ อาจจะไม่มีช็อตยิงก็จะมีช็อตที่เราเปลี่ยนที่ครับนะครับทำอะไรกินกัน นี่ได้ปลามาก็ทำกับข้าวเย็นครับกับข้าวกับแกล้มครับผม ทีมงานครับน้าเผือกน้ายันน้าเต่านะครับผม
นี่ปลาตะเพียนตัวสวยนะ ครับผม
นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับทีมงานเกตซ่าพาลุยครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอกันใหม่ว่าเราจะไปที่ไหนกันดี ไปครับผม เจ้า